และนี่คือ MellowPOP Showtime ครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันในโซเชียลมีเดียของเราอยู่แล้วครับ หน้าปกหน้าปกก็บอกกันอยู่แล้วว่าวันนี้เราอยู่กับสาวน้อยผู้มากความสามารถครับ น้องแพรชนา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ เอ็นจีบูทบูทเอ็นจีบูทบูทเออ รายการสดนะ ไม่งั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบมีพลังกันหน่อย เออ นะ สวัสดี เป็นไง เดี๋ยวพี่ฝากทักทายแบบชาว MellowPOP กันหน่อย
สวัสดีค่ะ แพรชนาจากแกรมมี่โกลด์ค่ะ
ขอแบบ energy มากกว่านี้ได้ไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรชนาจากแกรมมี่โกลด์ค่ะ
ยี เพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ทราบข่าวมาว่าเราเนี่ยเอาเพลงมาฝากและเป็นเพลงที่ให้กำลังใจอะไรบางอย่างด้วย เดี๋ยวไปคุยกันเจาะลึกแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตถามก่อนตอนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เรื่องส่วนตรงส่วนตัวเนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีไหมอะไรแบบนี้
แข็งแรงดีค่ะ
เออเพราะว่าเห็นไปทำงานเยอะเลยเนาะไปออกคอนเสิร์ตนู่นนั่นนี่ล่าสุดเพิ่งไปบิ๊กมาเทนมาด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ลงเวทีมาร้องไห้เลยค่ะ
ร้องไห้เพราะอะไรใครเหยียบเท้าคะ
พี่มือกีตาร์ค่ะ
ว้ายไม่ใช่ร้องไห้เพราะอะไรอยากรู้แบบ
มันตื้นตันมากๆค่ะ
นิดนึงนิดนึง
เพราะว่าเหมือนมันเป็นความฝันของเราเลยค่ะ เป็นเวทีใหญ่ เป็น festival ที่แบบ
เนาะ จริงๆในฐานะของผู้ฟังอ่ะพี่ก็รู้สึกว่า Big Mountain หรือว่าเวทีใหญ่ๆหลายๆเวทีนะอันนี้พูดรวมๆว่ามันก็เป็นความฝันของคนฟังเหมือนกันที่อยากจะไปหาศิลปินแต่เอออยากฟังเหมือนกันในมุมมองของของศิลปินอ่ะ เวลาไปร้องเพลงในสถานที่ที่คนตั้งใจมาหาเราอะไรแบบนั้นบรรยากาศดีๆอะไรดีมันรู้สึกยังไงอืม
มันรู้สึกว่ามีคนสนับสนุนเราอยู่หน้าเวทีค่ะ
อื
เขาซื้อบัตรมาเพื่อมาเจอเรา
ม
แล้วก็ศิลปินอื่นๆอีก
อืม อืม
แล้วมันมีเพลงเราอีกที่ได้มาร้องให้คนฟังแล้วก็เขาร้องตามได้อะค่ะ
ค่ะ
มันยิ่งรู้สึกว่า
อืม
เรายังมีเขาอยู่ข้างๆนะเพราะว่าทุกๆวันที่เราทำงานเราก็จะรู้สึกว่าท้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่นึกถึงแฟนเพลงก็
โอ้ เหนื่อยบ้างท้อบ้างอืม ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
อืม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  พูดถึงเพลงเพลงนี้แล้วเมื่อกี้หนูพูดมาแล้วนึกถึงเข้าเพลงเลยอยากเข้าเพลงเลยกับเพลงเพลงนี้น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้ม
ค่ะ
เอาชื่อเอาชื่อก่อนทำไมชื่อถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
คือพี่ๆเขาไป outing กันเหมือนแบบเวิร์กช็อปทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเป็นบรรยากาศตอนที่ฝนตก
อืมอืมอืมค่ะ ฝนตก
ใช่ฝนตกแบบฟ้ามืดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มอะไรอย่างเงี้ย
ฟ้ามืด โอ้เขาพูดขึ้นมาเลยเหรอ
เขาพูดขึ้นมาเลยค่ะ
อันนี้คือคือพี่ทีมงาน
พี่ที่ทำเพลงค่ะชื่อพี่เหนือวงค่ะ
อ๋อพี่เหนือวง
ใช่ค่ะ
แล้วพอหนูฟังแล้วหนูรู้สึกไง get เลยไหมชอบเลยไหม
ก็พอได้ยินแล้วก็รู้ story ว่าเอออยู่ๆพี่เขาก็พูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าคนเรามันจะพูดประโยคแบบนี้ออกมาได้ยังไงนะ
อืม <laughs> เออจริงจริง
มันต้องอยู่ในบรรยากาศที่แบบพาเราไปมากๆเลยอะแบบว่าพาให้เราแบบอินไปกับบรรยากาศด้วยพี่เขาถึงพูดประโยคนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็เลยทำให้เพลงเพลงนี้คือเพื่อชื่อเสร็จก่อนหรือว่าเพลงเสร็จก่อนอะ
มีชื่อเพลงมาก่อนค่ะ
หรออุ้ยนี่เป็นการทำงานที่แปลกมาก
แล้วใช่ค่ะ แล้วพี่ๆเขาก็แบบทำไงก็ได้จะใช้ชื่อเพลงนี้เดี๋ยวเราสร้างเพลงขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับชื่อเพลงนี้
หรอ อ๋ออันเมื่อกี้เห็นพูดถึงพี่คนแต่งเพลงพี่คนแต่งเพลงคือชื่อ
ชื่อพี่กบค่ะพี่กบ
พี่กบ
Big Ass แล้วก็พี่เหนือวงเขียนเนื้อค่ะ
อืม อ๋อพี่เหนือวงเขียนเนื้อแล้วก็พี่กบ Big Ass ทำให้ซึ่งหนูได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการแบบว่าวางแผนในการทำงานด้วยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกๆเพลงเลย
เป็นไงคะตอนที่ทำงานขั้นตอนการทำงานรู้สึกแบบชอบไหมใช่เลยไหม
ถ้าเพลงนี้ก็รู้สึกว่ายากค่ะแล้วก็นานมากๆ
อืมนานเหรอ
เพลงนี้ รอรอนานมากๆแล้วก็ช่วงเวิร์กช็อปก็คือเราคุยกันค่อนข้างละเอียดลงลึกกว่าเดิมค่ะเพราะว่าเป็นเพลงซิงเกิลที่สี่แล้วที่ทำกับพี่ๆ
เออ อืม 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 แล้วก็ทำเพลงนี้ออกมาหนูคือพูดว่ายากเลยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่รู้สึกแบบมันมันท้าทายหนูมากๆเลยพอจะเล่าได้ไหมว่าส่วนไหนที่รู้สึกว่ามันยากที่สุดเลยกับการทำเพลงเพลงนี้
ก็การหาเนื้อเพลงเนี่ยแหละค่ะพี่ๆเขาก็บอกว่าเนื้อเพลงที่ลงตัวมันต้องเข้ากับเราด้วยแล้วก็คนฟังให้เขารู้สึกว่านี่แหละแพรชนา
อืม อืมโอ้จริงๆแล้วพี่ได้มีโอกาสดู เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ฟังเพลงหนูไปด้วยมันกลมจริงๆนะคือเหมือนโดนเปิดมาด้วยชื่อเพลงที่ที่น่าสนใจมากๆพอฟังตั้งแต่ประโยคแรกบวกกับเสียงของหนูวิธีการคิดของเนื้อเพลงอะมันทำให้เรารู้สึกแบบได้อะไรบางอย่างกับเพลงเพลงนี้ต้องต้องยกให้ว่าคือพี่อยากสัมภาษณ์คนมาเยอะด้วยการทำงานตรงนี้เนาะแต่พี่ต้องเน้นที่ชื่นชมส่วนตัวเลยนะถ้าผู้ฟังว่าฟังเพลงหนูแล้วมีพลังมากยังบอกกับน้องทีมงานเลยว่าไม่อยากจะสัมภาษณ์แล้วอยากกลับบ้านบ้านนอกแล้วไม่อยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออพี่แบบว่าเออฟังแล้วมีพลังมากต้องขอบคุณน้องมากๆนะที่ทำเพลงนี้ออกมาแล้วพี่เชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่อยู่ในใจคนฟังอีกนานเลยปีหน้าหนูไปงานใหญ่ๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
Big Mountain ก็ได้ปีหน้าเพลงเพลงนี้น่าจะอยู่ในคอนเสิร์ตแล้วทุกคนน่าจะมีความสุขกัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับอืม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  เห็นมีทีมงานบอกว่าเพลงนี้น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มเนี่ย มีความเป็นแพรชนามากๆเลย เล่าให้พี่ฟังหน่อย
คือหนูเปรียบความหวังกับวันพรุ่งนี้มันคือแบบความฝันนะคะ
อืม
การรอคอยของหนูมันไม่ใช่ความรักแบบนั้นแต่มันคือความฝัน
อืม อืม
ความหวังก็คือหวังอยากจะเป็นศิลปินหวังอยากจะเป็นนักร้องหวังอยากจะขึ้นบนเวท
อื
ี
ม ค่ะ
แล้วก็มันเคยมีช่วงหนึ่งที่เราหวังแบบเนี้ยทุกๆวันแต่มันก็ไม่ได้อะไรกลับมาจนเราแบบล้มเลิกความฝันไปค่ะแล้วก็อยากจะไปทำอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยค่ะมันก็แต่ว่าผ่านช่วงนั้นมาได้เพราะว่ามีแสงตะวันอย่างที่บอกแสงตะวันก็คือครอบครัวค่ะ
อืม อืม ว้า งั้นพูดถึงเรื่องนี้แล้วนี่พี่ขอแบบเจาะลึกหน่อย
ได้
ในมุมมองของความรักของน้องแพร น้องแพรเชื่อมั่นในความรักไหม
เชื่อนะคะ
อืม
หนูคิดว่าคำว่าความรักมันเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากๆการที่เรารัก
อืม อืม จริง
ในความฝัน
ค่ะ
รักที่จะร้องเพลงหรือว่ารักคนคนหนึ่งก็แล้วแต่หนูคิดว่ามันก็จะมีความหวังเพิ่มเข้ามา
อืม
แต่ว่าเราสามารถทำให้มันมีความสุขได้อะค่ะ
อืม
คือถ้าเรามีความสุขกับมันมันจะยิ่งแบบประสบความสำเร็จไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หนูทำให้ อ่า MellowPop Showtime ของเราเป็นพอดแคสต์แล้วครับตอนนี้ <laughs> บรรยากาศมันแบบว่ามัน drop มากเลยอะเอา energy boost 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 เพราะอะไรครับทุกคน
โอเค
เพราะเพลงนี้ไม่เศร้ามาก
<laughs> ไม่จะว่า
เพลงนี้อินมาก และเพลงนี้ให้กำลังใจมากเช่นกันนะครับ ไปลองฟังกันได้นะกับเพลงนี้ที่น้องแพรตั้งใจทำมากๆ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าอย่างนั้น มาพูดถึงเรื่อง เอ็ม วี กันบ้างดีกว่า
ค่ะ
โอ้โห พี่ดู เอ็ม วี แล้ว หนูรู้ไหมว่าหนูสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยพี่พี่พี่คุยกับน้องหลังไมค์เมื่อกี้เลยอะที่นั่งดูกันเฮ้ยแล้วพี่แบบช่วงนี้พี่แบบอินกับการทำหนังทำ เอ็ม วี เพราะพี่เรียนกำกับอยู่พี่รู้สึก
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยน้องแพรทำไมน้องแพรแบบแบบว่ารูปลักษณ์หน้าตาน้องน่าไปเล่นหนังพี่มากเลยอะไรแบบเนี้ยโอ้
เรียกได้เลยนะคะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง พออย่าง เอ็ม วี ที่แล้วออกมานิดเดียวเอง
ค่ะ
เอ็ม วี นี้เล่นเต็มๆเลย ทักษะการแสดงเรานี่ใช้ได้เลยนะ นี่นี่นี่ทุกคนได้เห็นกัน เออ
มันเป็นความตั้งใจของหนูด้วยแหละค่ะแบบว่า
โอ้โอ้
บอกพี่เขาเลยว่าขอเล่นนะอยากเล่นอยากเล่นแบบเล่นอยากเล่นเป็นคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากลองแบบ
เออ เออ
สวมบทบาทตัวละครบ้าง
ดูดิแล้วซีนดีมากดูจะไปร้องที่ราวตากผ้าด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ตากผ้าอยู่แล้วก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เออตากผ้าแล้วก็แบบว่าร้องเพลงมีลมพัดด้วย อันนั้นพัดลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ทุกคนดูไม่อินละทุกคนดูไม่อินละเริ่มเลยเริ่มทุกคนดูเริ่มไม่อินละนอกจากที่ตัวหนูที่แสดงแล้ว ถามก่อนดีกว่าถามหนูก่อนเลยว่า เป็นไงชอบไหมการแสดง
ชอบนะคะเพราะว่าเหมือนได้ คือที่มหาลัยหนูเรียนเป็นละครเวที
นั่นไงว่าแล้วเห็นไหมว่าแล้วว่าน้องต้องเรียนอะไรมาบางอย่างแน่
อยาก จะทำแบบในสิ่งที่ตัวเองเรียนมาบ้างค่ะเพราะว่าซิงเกิลที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้
ๆโอเค
ได้ใช้ทักษะขนาดนั้นค่ะ
อืมงั้นก็นะครับใช้สารตรงนี้จาก MellowPop Showtime นะครับบอกทางแกรมมี่โกลด์เลยว่าน้องจะไม่ทำเพลงแล้วนะครับจะเป็นนักแสดงแล้วใช่ไหม
เป็น
ยอกยอกยอก เออ
เป็นอยากเป็นทั้งสองอย่างเลยได้ไหมคะ
อยากเป็นทั้งสองอย่างเอาหมดเพราะอย่างนั้นเนี่ยงานแสดงแสดงติดต่อมาได้เลยนะครับเพราะงั้นโอ้โหหนุ่มเก่งมากแล้วก็เท่มากนี่มีซีนแบบว่าสับกีตาร์ด้วยปกติเล่นกีตาร์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเราจะได้เห็นน้องเล่นกีตาร์แบบโชว์ในไลฟ์อะไรแบบนี้ในส่วนตัวบ้างไหมอ่ะ
มีค่ะมีค่ะก็
มีใช่ไหมทำใช่ไหม
บนคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อ๋อ
หิ้วไปเล่นด้วยค่ะ
อ่าแล้วมีส่วนตัวปัจจุบันมีแบบว่าไลฟ์แบบโซเชียลโซเชียลไหมยุคนี้
มีนะคะก็จะมีเล่นลงคลิปบ้างไลฟ์บ้างค่ะ
เอ้ย เออดีดีดีนะทุกคนจะได้เห็น เนาะ พูดถึงเรื่องราวใน เอ็ม วี หน่อยนะครับนี่มีแบบว่าเหมือนมี stand มี stand อยู่ข้างหลังพี่แล้วกระซิบข้างหูมา เพราะว่า เอ็ม วี เนี่ยต้องบอกว่านอกจากที่หนูแบบว่าเล่นเองแล้วเนี่ยก็ยังมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะครับแล้วก็น้องๆแต่ละคนเนี่ย โหคัดมาแต่ละคนที่แบบดูแล้ว อิ่มเอมมากอืม เราเป็นยังไงบ้าง เอ็ม วี นี้อืมเรื่องราวใน เอ็ม วี เล่ายังไงครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ก็คุยกับพี่ผู้กำกับ
อืม
พี่อั๋นนะคะว่าแบบ
ค่ะ
อยากจะ ถ่ายทอดเรื่องราวโดยที่ไม่ได้แบบเป็นความรักแบบหนุ่มสาวแต่ว่า
อืม
อยากให้มันเป็นความรักที่ มันเป็นความฝันได้ด้วย
ค่ะอืม
แล้วก็เป็นการคาดหวังการรอคอยของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ๆเขาก็เลยตีความมาเป็นมูลนิธิ
อืม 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 เนาะ
เรียกได้ว่ามูลนิธิที่รวมเด็กที่มีความฝันละกันค่ะที่รอว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีอยู่จริงไหม
อ๋อ
พรุ่งนี้เราจะได้ชีวิตใหม่ไหมอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวหนูในที่เล่นอยู่ก็คือเหมือนแบบ อยู่มานานแล้ว
อ๋อเป็นเป็นเป็นรุ่นใหญ่รุ่นโต
ก็คือแบบรอทุกวัน รอทุกวันก็
เออ รอทุกวัน
ยังไม่มียังไม่มาเราก็รู้สึกว่า รอไปก็ไม่มีความหมายแต่
อ๋อแต่
เรายังเชื่อว่าพรุ่งนี้มันจะมีชีวิตใหม่ของเราจริงๆค่ะ
นี่ เป็น เป็นแบบว่าเหมือนน้องเด็กเล่นเป็นน้องเด็กที่อยู่ในมูลนิธิที่เป็นคนที่อยู่มานานแต่ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ย
ใช่ค่ะ จะได้ออก
จะได้จะได้มีชีวิตที่
ใช่
อย่างใครเขา
ถูกต้องค่ะ
เออก็ตรงกับเพลงเนาะ นะนี่ครับโซเชียลเราบอกว่าบรรยากาศนี่ดูมีสาระมากเลยค่ะทำไมที่อื่นเวลาสัมภาษณ์ศิลปินคนอื่นไม่มีสาระหรือไงฮะ ไม่ไหวแล้วนะเออแอบแซะแอบเซลตลอดนะครับ พูดถึงเบื้องหลังการทำ เอ็ม วี กันบ้าง พอหนูได้ไปทำแบบนั้นแล้วเรื่องเกี่ยวกับมูที่หนูทำอินไหมเพราะในฐานะพี่ที่เป็นคนดู
ค่ะ
เอ็ม วี อ่ะ พี่อินมากเลยนะ โดยเฉพาะตอนท้ายที่เอาน้องๆมาสัมภาษณ์อะไรแบบเนี้ยพูดแบบอื้อหือ รู้สึกอยากทำบุญอยากจะไปขึ้นเหนือขึ้นลงใต้เลยแบบไปทำบุญที่แบบไกลๆอะไรแบบนี้เลยอะ
ค่ะ ก็อินมากๆค่ะเพราะว่าส่วนตัวหนู ชอบร้องเพลงเพื่อแบบการกุศลอยู่แล้วแล้วก็
อืม
เราเคยผ่านเรื่องราวที่มันรอคอยความหวังมา
ค่ะ
แล้วมันแบบ แย่มากๆมันฝังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอินมากๆแล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้คนดูได้ได้ได้รู้ว่าแพรชนาผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม ยอดเยี่ยมมากครับ แล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่ผมยกให้เป็น top three ในใจผมเลยนะที่
ขอบคุณค่ะ
ที่ที่อยากให้ไปไปฟังแล้วไปเติมไฟกันหน่อย ไปให้กำลังใจ ตัวเอง เนาะเพราะว่า ไม่รู้สิ รู้สึกว่าในยุคยุคนี้ที่มันมีเรื่องที่มันน่าเหนื่อยมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะฟังเพลงอะไรสักอย่าง อยากให้เป็นเพลงที่มันมันมีพลังอะไรบางอย่างในตัวเรา ซึ่งเพลงเพลงนี้ น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มนี่เป็นเพลงที่ เหมาะสำหรับคนที่รู้สึกท้อแท้รู้สึกสิ้นหวังอะไรบางอย่างมาก ๆ เลย อืม เชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกคนมีปัญหานั้นอยู่ไม่มากก็น้อย หรือคนรอบตัวอะไรแบบนี้ วันนี้ไหน ๆ ก็มา MellowPOP Showtime แล้ว พี่ขออนุญาตจากหัวใจว่าอยาก ฟังสดๆ อยากได้พลังสดๆ อย่างน้อยๆก็ให้ห้องส่งเราแบบว่าได้พลังนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นี่ทุกคนเตรียมตัวไว้เลย นี่คือ Exclusive สุดๆ นะครับ โดยน้องแพรชนากับเพลงเพลงนี้สดๆ ตรงนี้กับน้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มครับ
ดังต้นหญ้าที่รอแสงดวงตะวัน ให้ระเหยน้ำค้างจางหาย หัวใจ ยังรอใคร สักคนเช็ดน้ำตา ยังมีอยู่ไหมคนที่ไม่ทำให้ฉันต้องแตกร้าว ยังมีอยู่ไหมใครทำให้ทุกเช้าของฉันสดใส ส่องแสงมาให้หัวใจพ้นความมืดมัว ให้พรุ่งนี้คือชีวิตใหม่ ให้ฉันรู้ว่าความรักยังมีความหมาย ขอบคุณค่ะ
แม่เดี๋ยวกลับไปหาแม่นะ คิดถึงยังเลยเนี่ย รู้สึกเออ ท่อนสุดท้ายความรักยังมีความหมาย เอออินมากเลยครับขอบคุณน้องแพรชนามากที่เติมเต็มอะไรบางอย่างในตัวพี่แล้วกันขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
แล้วก็ แน่นอนว่าใครอยากฟังเต็มๆไปฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวฝากให้ชาวเมโลหน่อยฮะ
ก็สามารถฟังซิงเกิลใหม่แพรชนา น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มได้ทุก streaming platform เลยนะคะที่สำคัญมิวสิกวิดีโอนะคะ
ค่ะ
รับชมได้ทางช่อง YouTube Grammy Gold Official ค่ะ
นี่ฝากช่องทางส่วนตัวได้ไหมเผื่อใครอยากไปตามไปดูไลฟ์ไปดูไลฟ์สไตล์กัน
ได้ค่ะ ถ้าอยากมาฟังแพรร้องเพลงนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางนะคะ พิมพ์ว่าแพรชนาได้เลยนะคะ
นี่นะครับพิมพ์ไปขึ้นแน่นอนเนาะ plan ปีหน้าเป็นยังไงเพราะว่านี่ใกล้สิ้นปีแล้วค่ะ
ปีหน้าคิดว่าอยากมีอัลบั้มนะคะอยากจะลองทำอัลบั้มค่ะ
นี่ อัลบั้มนี้ก็ต้องเหนื่อยมากนะในฐานะของ สภาพศิลปินมาเยอะคนทำอัลบั้มมักจะเก็บตัวแล้วก็จะผอมลงเยอะมันก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้เพราะว่ามัน มันต้องคิดเยอะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องเรียงแบบว่าเยอะมากปวดหัวแน่นอนนะครับแล้วก็ถือว่ามันเป็น
ค่ะ
goal บางอย่างของศิลปินแน่นอนเนาะแล้วก็พี่จะเป็นอีกหนึ่งแฟนคลับรวมถึงชาวเมโลด้วยนะครับเราติดตามอัลบั้มในปีหน้าเนาะนะครับ มีอีกไหมนอกจากอัลบั้มอยากจะวาง plan แฟนมง fan meet มีไหมคะแบบว่าหรือคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
ก็คิดว่าอยากจะมีคอนเสิร์ต
อืม
คอนเสิร์ตเดี่ยวที่แบบเป็นแบบ fan meet น่ารักน่ารักร้องเพลงของแพรชนาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เนาะนะครับก็รอติดตามได้เนาะอย่างที่น้องบอกไปนะครับทุกช่องทางโซเชียลจริงๆสามารถติดตามได้ทางแกรมมี่โกลด์หลักๆเลยรวมถึงช่องทางพิมพ์ว่าแพรชนาแล้วก็ช่องทางตามข้างหลังอะพิมพ์อะไรไปนะครับจะแอปดำแอปฟ้าแอปเขียวแอปเหลืองอ่ะก็ตามไปนะครับเต็มที่
ได้ค่ะ
สุดท้าย ในเมื่อเพลงเราให้กำลังใจขนาดนี้ก็อยากจะให้น้องแบบส่งเข้าเพลงหน่อยนะครับกับ ถามนะอันนี้ประโยคแบบพี่พูดตามเขาเป๊ะๆเลยคือฝากอะไรถึงคนที่อยู่ในจุดสิ้นหวังหรือหมดหวัง ให้กับแบบท่านผู้ฟังแล้วก็ฟังเพลงนี้แล้วก็ส่งเข้าเพลงไปหนูนึกภาพออกไหมแบบเหมือน ดีเจสมัยก่อนอ่ะเออ
อ๋อ ได้ค่ะ
และเพลงเพลงนี้มอบให้กับ คนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังเพลงเพลงนี้คือเพลง วิ่งอะไรอย่างเงี้ยเอาว่ากันไปเอามา
โอเคค่ะได้ค่ะ
feel feel นั้น feel นั้นเพราะงั้นวันนี้นะฮะขอบคุณน้องแพรชนามากที่มาเยี่ยมเยือนเรากับ
ได้
MellowPOP Showtime ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเพลงนี้กันครับเพราะ MellowPOP เราเปิดให้แน่นอนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวพี่เปิดให้แบบว่า วันละ เจ็ดแปด รอบเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ย้ำพี่ชอบพี่ชอบฟังชอบฟังคนอื่นไม่ชอบฟังก็ไม่เป็นไรแต่ผมผมจะเปิดเข้าใจไหมเออหยอกหยอกหยอกเขาชอบกันอยู่แล้วแหละอ่ะเดี๋ยวพูดเข้าเพลงหน่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเจอไปฟังเพลงนี้กันนะครับกับเพลงเพลงนี้น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มแพรชนาครับ
อยากให้ทุกคนเชื่อนะคะว่า วันพรุ่งนี้ ยังมีชีวิตใหม่ของทุกคนอยู่ค่ะ น้ำค้างบนหญ้าน้ำตาบนแก้มค่ะ